สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองได้ทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุก หก ล้อกลางเข้าใหม่ครับ เป็นรถบรรทุก หก ล้อยี่ห้อ ISUZU รุ่น NKR หนึ่งร้อยสิบ แรงม้า รหัสคัสซี NKR ห้าแปด แอล ยู ห้า เอ็ม เจ็ด รหัสเครื่องยนต์ สี่ บี อี หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบ แรงฝาดำ รถห้างแท้ครับ จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ภายในอุปกรณ์ครบสมบูรณ์ระบบแอร์มีครับ กระบะบรรทุกช่วงยาว สี่เมตรสามสิบ คอกสูง ช่วงล่างดียางสวยเครื่องเกียร์สมบูรณ์รถขับใช้งานปกติเอกสารเล่มทะเบียนพร้อมภาษีเต็ม หากเพื่อนๆกำลังมองหารถบรรทุก หก ล้อกลาง ช่วงยาว สี่เมตรสามสิบ คันนี้ขายในราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ครับ